มา recap หลังเกมกันหน่อยนะครับผมหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการคุมทัพของรุดฟานนิสเตลรอยในฐานะกุนซือรักษาการนะครับก็สามารถพาทีมดาหน้าถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปได้5-2 ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่ทำเอาแฟนผีนั้นโอ้โหยิ้มแย้มเปรมปรีปีอาปิมแย้มกันแบบสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ต้องเห็นฟอร์มของทีมนั้นและเหี่ยใจมาอย่างยาวนานนะครับในยุคของเอริกเทนฮากนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันสั้นๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับในเรื่องของการจัดทัพนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการจัดทัพที่ไม่มีอะไรแตกต่างจากในยุคของเอริกเทนฮากเท่าไหร่นะครับโดยที่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่จุดเดียวก็คือจุดของผู้รักษาประตูนะครับโดยยังให้โอกาสอัลไทบายินเดียในเกมนัดนี้ในเกมคาราบาวคัพอยู่นะครับหลังจากที่เกมกับบาร์นสลีย์นั้นก็ยังเป็นอัลไทบายินดีนะครับที่ลงสนามในถ้วยใบนี้นั่นเองนะครับส่วนแดนอื่นๆก็ตามเนื้อผ้านะครับเพราะว่าเกมแรกของรุดฟานนิสเตลรอยก็ต้องการชัยชนะนั่นแหละครับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเขาก็เลยต้องเน้นเป็นพิเศษก็ไม่ได้มีการ rotation นักเตะแต่อย่างใดนะครับผมแดนหน้าจอชัวเซิร์ซี่นะครับแนวรุมาคัสแรดเฟิร์ดการนาโชบูโน่แฟร์นันส์ตรงกลางอาจจะมีกลางรับที่ใช้กลางรับ2คนด้วยกันก็คือมาริโอดูกาเต้แล้วก็กาเซมิโลก็ถือว่าเป็นการจัดทัพที่ค่อนข้างเน้นเป็นพิเศษสวนทางกับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นไม่เน้นเลยนะครับผมการจัดทัพของเลสเตอร์ซิตี้ส่งตัวสำรองแทบจะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกใช้คำว่าพวกเขานั้น มุ่งเน้นนะครับผมไปเอาตัวรอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่านะครับจะเห็นได้จากการจัดทัพโดยที่ใช้ตัวสำรองเนี่ย rotation กันถึงประมาณ 9 ตำแหน่งด้วยกันนะครับดังนั้นเรื่องของศักยภาพคุณภาพแมนยูไนเต็ดเหนือกว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วนะครับในด้านของแท็กติกก็ต้องบอกว่าช่วงแรกๆนั้นก็จะดูอึดอัดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็มาทำความเข้าใจกับแท็กติกอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับแต่ทว่าหลังจากที่กาเซมิโลเบิกร่องประตูแรกได้สำเร็จจากการยิงไกลเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่านี่เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเปิดหน้าหนังอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็กลายเป็นหนังบูนั่นเองนะครับสิ่งที่ได้เห็นนะครับผมในการทำทีมของรุดฟานนิสเตลรอยก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมบอลการต่อบอลอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้ดูเนี้ยบแต่อย่างใดนะครับก็ยังมีความตะกุกตะกักในบางจุดนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่อาจจะทำให้แฟนผีรู้สึกชอบเลยก็ว่าได้ก็คือการบุกนั่นเองนะครับโดยที่เมื่อคืนนี้แฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยก็ตะโกนคำว่า attack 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 นะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่รุดฟานนิสเตลรอยเขาได้ยินมาตลอดการค้าแข้งที่ สนามแห่งนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเขาก็เลยจัดให้กับแฟนๆนั่นเองนะครับก็คือการบุกสนุกอย่างเดียวเลยครับผมคือบุกกระหน่ำแล้วก็ใช้จังหวะน้อยลงนะครับ direct football มากขึ้นโดยที่ไม่มีการเคาะไปเคาะมาไม่ได้มีการไปเซตบอลจากแดนหลังนะครับผมคือยิงมายิงกลับไม่โกงนั่นเองนะครับได้1ลูกไปเอาลูก2ไปเอาลูก3ไปเอาลูก4พอโดนยิงคืนมาพอโดนยิงกลับมาก็ไปยักรักษาสกอร์เดิมไว้ก็คือไปยิงคืนนั่นเองนะครับคือ mindset ไม่มีอะไรมากเลยครับการทำทีมของรุดฟานนิสโซลอยในเกมเมื่อคืนนี้ก็คือให้อิสระผู้เล่นมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะได้เห็นว่านักเตะหลายๆคนก็ดูจะมีชีวิตชีวานั่นเองนะครับโดยที่ไม่เหมือนอันนี้เราพยายามจะไม่ blame ว่าเป็นเพราะเอริกเทนฮากหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยเหมือนเป็นการปลดแอกตัวเองเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในกรอบที่โค้ชสั่งไว้อย่างเช่นกาเซมิโร่ก็ได้มีการเติมเกมรุกเข้าไปช่วยนะครับผมมีการส่องไกลมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมไปถึงบรูโน่แฟร์นันส์ที่ไม่ได้ลงมาล้วงบอลต่ำนะครับผมได้มีการเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นที่แดน 3 ของคู่แข่งอยู่บ่อยครั้งหรือพื้นที่ half space ในการลำเลียงฟุตบอลในเขาเรียกว่าในการ กำหนดเกมรุกนะครับผมแล้วก็สร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมแล้วก็ดูจะมีอิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเราเห็นว่านักเตะหลายๆคนดูการเล่นมีชีวิตชีวาแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดูไม่มีจะมีความเครียดแต่อย่างใดไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะ การเขาเรียกว่าแท็กติกที่รุดฟานนิสลอยใส่ลงไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบเนี่ยถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยพอได้ประตูขึ้นนำแล้วเนี่ยก็มักจะ drop ตัวเองลงมาอยู่ในแดนตัวเอง เล่นเกมรับรอสวนกลับแล้วก็แม้ว่าไม่ได้มีการเล่นเร็วแต่อย่างใดนะครับผมก็คือพอได้บอลกลับคืนมาก็จะเคาะบอลไปเคาะบอลมาแล้วก็ลำเลียงบอลไปอย่างช้าๆตามสไตล์ดัชบอลนั่นเองแม้ว่ารุดฟานนิสเตลรอยก็ถือว่าเป็นเนเธอร์แลนด์เหมือนกันแต่ด้วยความที่เขาเป็นกองหน้ามาก่อนแล้วก็ได้อิทธิพลมาจาก เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาอย่างเต็มเปี่ยมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกองหน้าเก่าในยุคนั้นใช่ไหมครับแล้วก็เขาเป็นดาวเตะจอมถล่มประตูอยู่แล้วดังนั้นเขาเลยเลือกที่จะตัดวิธีการลำเลียงบอล ให้น้อยลงนะครับผมเคาะบอลกันให้น้อยลงแล้วก็ บุกไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นก็จะเห็นว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ดูจะเล่นบอลสนุกกันนั่นเองนะครับแล้วก็วิ่งเขาเรียกว่าวิ่งอัตราแบบโอ้โหวิ่ง100ตีนถีบเมื่อคืนนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่พลาดดูนี้อยากจะให้ไปชมย้อนหลังจริงๆว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันเนี่ยเล่นได้อย่างเขาเรียกว่าสนุกสนานและมีชีวิตชีวาแล้วกันนะครับแม้ว่าจะยังไม่ละเอียดก็ตามแต่นั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีเขาเรียกว่ายังมีนักเตะที่ดูจะไม่เข้าพวกแล้วก็ดูจากอาการสาหัสเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะได้โอกาสลงสนามตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่นาทีแรกเลยก็คือจอชัวเซิร์กซี่นั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นคนเดียวที่ดูจะผิดจังหวะที่สุดนะครับผมโอ้บอกเลยว่าแม้ว่ารุดฟานนิสเตลรอยจะเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็ให้โอกาสเจ้าตัวนะครับลงสนามเป็นตัวจริงก่อนลาสมุทฮอยลุนแต่ดูแล้วเกมสุดสัปดาห์นี้จะเจอกับ เชลซีนะครับผมก็ดูแล้วน่าจะไม่สามารถสอดแทรกตัวจริงได้แน่ๆนะครับเพราะว่าจ่ายบอลก็พลาดนะครับผมวิ่งทำทางอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆทับลายเพื่อนนะครับผมไม่อยู่พื้นที่สุดท้ายในตอนที่เพื่อนอาจจะต้องเปิดบอลเข้าไปให้ทุกอย่างดูจะพังพินาศจริงๆนะครับสำหรับจอชัวเซิร์ซี่มีโอกาสมากนะครับจะกลายเป็นนักเตะที่แมนยูไนเต็ดซื้อมาและล้มเหลวในตลาดซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้นะครับมาพูดถึงสถิตินะครับผมของกุนซือรักษาการต้องบอกว่า นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ออกจาก manchesterunited retire ไปนะครับผม manchesterunited เนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งกุนซือรักษาการนะครับมาแล้วก็ถึง 5 คนด้วยกันก็ไล่ตั้งแต่ไรอันกิกส์นะครับผมมีโอเล่กุนนาโซชานะครับผม ไมเคิลคาริกลาฟลังนิกนะครับแล้วก็รวมไปถึงรุดฟานนิสเตอร์ลอยซึ่งเท่ากับว่านักเตะ5ไม่ใช่ขออภัยครับกุนซือรักษาการทั้ง 5 คนนะครับก็สามารถสร้างสถิติชนะเกมแรกได้ทั้งหมด 100% เลยนะครับต้องบอกว่าแหมเขาเรียกว่าอิทธิพลของบอลเปลี่ยนโค้ชนั่นเองนะครับผมที่สามารถกำหนดเขาเรียกว่าให้ผลการแข่งขันได้ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าบอลเปลี่ยนโค้ชมักจะทำได้ทุกทีมเลยก็ว่าได้นะครับยิ่งกับ manchesterunited ที่เป็นการยุคเปลี่ยนถ่ายมาจากเอริกเทนฮากที่เป็นบอลเน้นฟุตบอลเป็นแบบฟุตบอล passing แบบเนิบเนิบนับนาบดัชบอลช้าๆมาเป็นบอล direct ที่มากขึ้นของรุดฟานนิสเตอร์ลอยที่บุกบุกบุกและบุกเนี่ยแม้ว่าเกมรับจะยังมีปัญหาก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าแฟนผีณเวลานี้ก็คงอยากจะดูฟุตบอลสนุกนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ได้ผลการแข่งขันก็ถือว่าเป็นกุนซือรักษาการที่ยังคงรักษา สถิติตรงนี้เอาไว้ได้ 100% นะครับสิ่งที่สำคัญเลยที่ชอบนะครับผมเมื่อคืนนี้ประทับใจในตัวของรุดฟานนิสเตอร์ลอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุคของเขาในการแต่งตัวที่เป็นลุคของเขาเรียกว่ามีออร่านะมีออร่านะครับผมแล้วก็ดูจะเขาเรียกว่าดูจะมีภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็ดูเป็นมาเฟียด้วยโอ้โหใส่เสื้อคลุม สีดำแบบยาวใช่ไหมมันก็เหมือนดูเป็นแบบมาเฟียหน่อยนะครับแล้วก็ดูจะมี action นะครับผมกับลูกทีมทุกคนทุกประตูนะครับดูจะมีส่วนร่วมชูกำปั้นดีใจเฮทำให้คิดถึงยุคสมัยหนึ่งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยทันยุคที่รุดฟานนิสเตลรอยได้เล่นหรือเปล่าเพราะว่านี่ถือว่าเป็นกองหน้าหมายเลข9ใช่ว่าตำแหน่งเบอร์9นะครับผมให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจนับตั้งแต่ที่ผมเชียร์ manchesterunited มาเลยก็ว่าได้นะครับคือเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ผมชอบที่สุดย้ายตอนนั้นย้ายมาจาก PSV โอ้โห PSV หรือ PSV หรือว่าลืมแล้วนะครับนี่คือย้ายมาจากลีกดัชนั่นแหละแล้วก็โอ้ตอนแรกก็ไม่คาดหวังนะ แต่บอกเลยว่าโอ้โหรุดฟานนิสเตลรอยนี้คือสุดยอดของกองหน้าหมายเลข9แล้วก็ action ของเขาต่างๆการมีส่วนร่วมกับเกมการแข่งขันการมีส่วนร่วมกับประตูทุกประตูนะมันทำให้คิดถึงวันเก่าๆมากมายเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าการแก้เกมจะยังดูธรรมดานั่นแหละนะครับยังดูธรรมดาต่างๆนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยเขาเรียกว่ายังดูไม่เนี้ยบอะไรเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยๆความที่ตัวเขามี DNA ของผู้ชนะเต็มเปี่ยมมาเลยทำให้สามารถถ่ายทอดไปยังนักเตะได้โดยง่ายแล้วเราก็จะได้เห็นว่าในฤดูกาล นี้นะครับผมในยุคที่เอริกเทนฮากยังทำงานอยู่นั่นแหละก็จะมีข่าวมาตลอดว่า นักเตะเนี่ยค่อนข้างจะ respect นะครับผมรุดฟานนิสเตลรอยแล้วก็เชื่อฟังรุดฟานนิสเตลรอยคือนิสเตลรอยจะสอนอะไรก็นักเตะก็พร้อมที่จะเพื่อเชื่อฟังเพราะว่าเขาถือว่าดูจะมีความเป็นภาวะผู้นำนั่นแหละครับแต่ถ้าว่าแม้ action จะดีนะครับผมแล้วก็เกมแรกเปิด ทำผลงานเปิดตัวได้อย่างสวยหรูก็ตามแต่ถ้าถามตัวเองถามส่วนตัวว่าเชียร์ให้คุมทัพยาวไหมก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ด้วยหลายปัจจัยมากเลยปัจจัยแรกผมบอกมาเสมอว่าผมไม่ชอบดัชบอลนะครับอย่างน้อยๆคือผมก็ไม่ชอบดัชบอลอย่างแรกแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลดัชบอลก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในเขาเรียกว่าวงการฟุตบอลยุโรปมาเยอะทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรอัลมาดริดรวมไปถึงบุนเดสลีกาเยอรมันก็ไม่ได้แบบโลดแล่น ในส่วนของลีกดัชอะไรมากมายนะครับผมอาจจะไม่มีอิทธิพลตรงนี้แต่โดยภาพรวมก็ยังขยงอยู่กับดัชบอลอยู่นะครับกลัวว่าสักวันหนึ่งอาจจะมีการต่อบอลเนิบนาบเนิบนาบอย่างต่อมาคือไม่อยากให้ตำนานมาเสียคนนะครับไม่อยากให้ตำนานมาเสียคนอีกแล้วนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตำแหน่งการเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างจะหนักอึ้งแล้วก็ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะวัดมาตรฐานอะไรได้นะครับไม่สามารถวัดมาตรฐานได้เลยแล้วยิ่งเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้ที่เลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่เน้นนะครับผมใช้นักเตะตัวสำรองแทบจะยกชุดนะครับดังนั้นคุณภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ต้องชนะแล้วต้องชนะแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับชอบ action ชอบวิธีการทำทีมการเล่นเกมรุกต่างๆนานาที่บุกบุกแล้วก็บุกแล้วบุกอีกบุกต่อนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าถ้าหากจะให้มาคุมทัพระยะยาวต้องบอกเลยว่าพรรษายังน้อยเกินไปนะครับสำหรับทางฝั่งของรุดฟานนิสเตลรอยก็น่าจะต้องไปอัปเกรดตัวเองนะครับไปคุมทีมที่มันใหญ่ขึ้นเขาว่าเขาเพิ่งจะผ่านงานมาเพียงแค่ทางฝั่งของลีกดัชอย่างเดียวก็น่า จะต้องไปเขาเรียกว่าเก็บเลเวลนะครับไปทำทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ได้หรือทำทีมในศึกหรือไปเป็นผู้ช่วยต่อก็ได้ไปหาเป็นผู้ช่วย ยอดโค้ชสักคนหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าควรจะอัพเขาเรียกว่าควรจะ up skill เพื่อที่จะ up level ตัวเองอีกสักหน่อยดีกว่าดังนั้นเรื่องของพรรษาก็ยังไม่ถึงคือถ้าหากว่าเอามาเทียบกับรูเบนอโมริมเนี่ยผมว่ารูเบนอโมริมเนี่ยน่าจะดูดีกว่าแม้ว่าอายุจะใกล้เคียงกันก็ตามหรือทางฝั่งของยูเลียนนาเกลสมันนะครับผมที่อายุน้อยกว่ารุดฟานนิสเตลรอยอายุแค่37เองเนี่ยผมบอกเลยว่ายูเลียนนาเกลสมันเนี่ยยังมีพรรษาในการทำทีมมากกว่าดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องให้เวลากับรุดฟานนิสเตลรอยกันต่อไปอนาคตข้างหน้าไม่แน่ว่าอาจจะมาบรรจบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะเฮดโค้ชแบบนี้อีกก็เป็นได้เพราะว่าเขาเคยเขาเรียกว่าเขาได้โอกาสเขาได้ประสบการณ์ในการคุมทีม กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเขาอยู่แล้วนะครับ และยิ่งได้เห็นรอยยิ้มของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เห็นลูกศิษย์คนนี้ทำทีมข้างสนามแบบนี้ก็ทุกอย่างมันก็แฮปปี้แต่จะให้คุมทีมณเวลานี้แบบคุมทีมต่อเนื่องเหมือนกับโอเล่กุนนาร์โซชาที่เคยทำผมบอกเลยว่าขออย่าเสี่ยงดีกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ที่เราสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 5 ประตูต่อ 2 ในศึกคาราบาวครับ โดยที่รอบต่อไปนะครับเราก็จะไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายไม่รู้มือดีคนไหนไปจับนะครับผมโดยที่จะคิกออฟกันในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้วยนี้เราจะสามารถเดินทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งเหมือน 2 ปีก่อนได้หรือไม่ครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผม ผีที่รักเด็กผีที่รักแห่งนี้นะครับทุกช่องทางออนไลน์นะครับผมยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ